คุณคิดอย่างไรกับภาษาที่หยาบคายของด็อกเตอร์คนนี้คุณคิดเอ้ยตายแล้วนี่ ดร.มัลลิกาไม่ได้อนุญาต ให้เอาหน้าดร.มัลลิกาไปลง TikTok ของพวกเธอเสร็จแล้วก็เอาไปเขียนแคปชั่นเอาเองนะ พวกเธอเนี่ยเอาหน้าดร.มัลลิกาไปลง TikTok ของพวกเธอแต่พวกมึงอย่าใส่แคปชั่นที่เป็นการหมิ่นประมาทดร.มัลลิกาหรือเป็นการระดมคนไปบูลลี่ดร.มัลลิกาหน้าเพจ TikTok ของตัวเองนะ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยกูขึ้นศาลนะกูจะบอกมึงให้แล้วกูไม่ขึ้นศาลเตี้ยพวกเธอด้วยนะกูขึ้นศาลสถิตยุติธรรมเลยคดีหมิ่นประมาทง่ายมาก กูเดินไปเนี่ยกูไม่ต้องรอให้พวกมึงเนี่ยนะมาและมาตราที่ดร.มัลลิกาใช้ก็ไม่ใช่มาตรา112ด้วยนะดร.มัลลิกาจะใช้มาตราหมิ่นประมาทปกติเนี่ยจำคุกไม่ต่ำกว่า1ปีสูงสุดไม่เกิน3ปีแล้วก็เสียค่าปรับถ้าเกิดฉันชนะคดีไหนขึ้นมาฉันก็จะลากค่าเสียเวลาออกมาและมูลค่าในการจะฟ้องแพ่งเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า12ล้าน ค่าทนายอีก150,000บวกค่าเสียเวลาดร.มัลลิกา 4-5 ปีกว่าคดีจะตัดสินอีกเนี่ยมูลค่าทั้งหมดรวมแล้ว ฉันเสียเวลาในการจะขายที่ดินฉันเสียเวลาในการไปทำธุระ ปะปังนู่นนี่นั่นฉันเสียเวลาของฉันฉันเสียเวลาบินไปสิงคโปร์เสียเวลาบินไปประเทศจีนฉันเสียเวลาจะต้องบินไปดูไบฉันเสียเวลาขึ้นศาลทั้งที่ฉันอาจจะต้องบินไปเคลียร์ที่ดินขายของอะไรต่างๆที่จังหวัดขายที่ดินที่ภูเก็ตอะไรเงี้ยสมมตินะฉันก็เสียเวลาเพราะฉะนั้นฉันก็คิดค่าเสียเวลาไปเลย12ล้าน มึงเข้าใจใช่ไหมโอ้ยมึงไม่ต้องคิดว่าคดีหมิ่นประมาทเป็นเรื่องธรรมดาสามารถเนี่ยเดี๋ยวศาลก็บอกว่าโอ้ศาลก็ยกฟ้องศาลก็ยกฟ้องนั่นแหละศาลจะยกฟ้องไม่ยกฟ้องก็ตามแต่ ทีนี้ดร.มัลลิกายกฟ้องปุ๊บกูก็ขึ้นอุทธรณ์ต่อ พออุทธรณ์ต่อปุ๊บก็ขึ้นฎีกาต่อ กูก็ลากมึงไปลากมึงไปเรื่องไปพอเสร็จแล้วปุ๊บปรากฏพอศาล ตัดสินที่เป็นคุณต่อดร.มัลลิกาดร.มัลลิกาก็เรียกทางแพ่ง12ล้านบาทเพราะเสียเวลานานไง เข้าใจยังโอ้ย เปิดมาเพื่อที่จะมาถามว่านี่พวกเธอฟังคำวินิจฉัยศาลแล้วเธอไม่เข้าใจตรงไหนวะในงง ตอนวันที่25พวกเธอยังคารวะศาลน้อมรับคำตัดสิน แล้วเธอก็มีความรู้สึกชโยโหหิวและกราบขอบพระคุณศาลที่เมตตาว่าสั้น ที่ปัจจุบันเสือกเถียงศาล ตกลง ศาลก็ศาลเดียวกันคณะที่ตัดสินก็คณะเดียวกันน้ำเลียงเสียงปากชื่อทั้งหมดที่นั่งวันนี้ก็คนเดียวกันคณะองค์คณะเดียวกันหมดเลยกูงงกับพวกมึงจริงๆว่าตกลงนี้พวกมึงจะเอายังไงกับชีวิตวะ เฮ้ยพวกมึง บ้านเมืองเนี่ยมีขื่อมีแปร คือไม่ได้มีไว้ให้พวกมึงไปเอาไปแขวน แปรไม่ได้มีไว้ให้พวกมึงเนี่ยเอาไปแปลงศาล คือแปรเนี่ยคือกฎหมาย คือมึงจะต้องมีหลักเวลาเขาตัดสินเนี่ยมึงต้องยอมรับอ่ะทีนี้ต่อไปตัดสินเช่นนี้แล้วก็แค่หุบปากผมก็หุบปากแล้วแล้วยังไงต่อล่ะมึงวันนี้มึงก็ไม่หุบพอเขาตัดสินเสร็จมึงก็ไม่หุบ มึงก็แถลงเถียงศาลอ่ะข้อที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมควรอย่างยิ่งเลยที่ จะต้องโดนไฟต่อ อันที่สองหลังจากนี้นะ ก็จะต้องมีผู้เอาคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยไปร้องเพื่อยุบพรรคเธอ ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่านักร้องเหลืออยู่ไหมแล้วก็ใครจะขยันเอาเรื่องนี้เนี่ยไปร้องเพื่อยุบพรรค มันอาจจะมีคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยยุบพรรคเดี๋ยวเขาก็โตอีกก็โตก็ช่างพ่อช่างแม่มันเถอะ มันต้องอยู่ในกฎในกฎหมายในกติกา มึงไม่ยุบได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อมึงแหกรัฐธรรมนูญขนาดนั้น ไม่ยุบได้ยังไงอ่ะบ้า ถ้าเกิดพรรคคนอื่นเขา ทำแบบมึงเขาก็โดนยุบเหมือนกันน่ะ มึงไปดูพรรค ของไอ้ป๋อมอ่ะ พรรคไอ้ป๋อมก็โดนยุบ ลักษณะเดียวกัน นั่นก็คือแหกประเพณีเหมือนกัน ตกลงมีเรื่องตะเลืองอ่ะตะเลืองไกลไปยื่นเอาไม่ต้องเลืองไกลก็ได้ เดี๋ยวเรื่องไกลมีเรื่องเหมือนศรีสุวรรณมีนู่นมีนี่เดี๋ยวก็จะมาดราม่ากันอีกเอาคนอื่นมีไหมล่ะเอาไปร้องมีคนอื่นไหมเอาไปร้องเลย จริงๆแล้วคนที่สมควรร้องให้ยุบพรรคคือกกต. จริงๆแล้วคนที่จะต้องเป็นเจ้าภาพในการยื่นยุบพรรคเนี่ยคือกกต.ไม่เช่นนั้นกกต.นี่แหละจะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มึงละเว้นมาตั้งนานแล้วเนี่ย สมควรกกต.ต้องทำหน้าที่มันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นนักร้องผู้ใดและไม่ใช่ภารกิจของประชาชนนี่มันงานหลักของกกต.เอ๊ะนักข่าวกกต.นี่เขายังมีกันอยู่ไหมฮะ นักข่าวกกต.เนี่ยเขายังมีกันเฮ้ยพวกเธอนักข่าวกกต.นี่อีโนเมืองรีบถามเลยแสวงบุญมาบุญมีนั่นน่ะถามเลย พวกเธอไม่ได้นะ เธอจะรอแต่ข่าวแถลงไม่ได้เรื่องนี้ต้องเอายัดใส่ปากกกต.ว่าจะรับผิดชอบอย่างไร และพรรคการเมืองทุกพรรค พรรคการเมืองทุกพรรค ต้องไปร้องกกต.ว่ากกต.ไม่เป็นกลาง ฮะราเมศรัตนชวงศ์ของประชาธิปัตย์อะจะไปร้องไหมร้องกกต.กกต.ไม่เป็นกลางตั้งแต่ต้น สมควรอย่างยิ่งที่ นักกฎหมายของประชาธิปัตย์ต้องออกโรงเอาไปร้องกกต.ร้องกกต.สิกกต.ทำผิดและกกต.ไม่เป็นกลางจริงๆแล้วประชาธิปัตย์เขาอาจจะได้คะแนนมากกว่านี้ก็ได้ แต่ปรากฏว่าเป็นเพราะว่า พื้นที่สีส้มมีมากที่สุดอันเนื่องมาจากมีนโยบายที่มันผิดรัฐธรรมนูญแล้วเอาไปออกทีวีได้ทุกช่องเลย มันทำให้ได้พื้นที่สื่อมากกว่าชาวบ้านเขา และคุณก็รู้อยู่แล้วว่าในช่วงการเลือกตั้งอ่ะพื้นที่สื่อสำคัญมากกกต.เขาถึงต้องมีการจัดตารางในการให้ออกดีเบตไงว่าจะต้องมาทุกพรรคแล้วก็กกต.เช่าเวลาซื้อเวลาหรือจัดเวทีที่ไหนก็ตามแต่ก็คือว่าจะต้องมีความเท่าเทียม ต้องเอามาทุกพรรคการเมืองเห็นไหมแล้วก็จัดเวลา10 นาทีตรงเท่ากัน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  เพราะว่าการออกสื่อเนี่ยมันเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบไม่เช่นนั้นมันจะมีกฎหมายเกี่ยวกับการว่าใช้ป้ายโฆษณาหาเสียงได้กี่แผ่นกี่แผ่นกี่แผ่นกี่ตารางกิโลเมตรกี่แผ่นกี่แผ่น ไม่งั้นเขาจะออกมาควบคุมแบบนี้เหรอเท่ากับว่ากรณีนี้เนี่ยกกต.ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ปล่อย ให้กับก้าวไกลปล่อยผีก้าวไกลให้เขาใช้พื้นที่สื่อมากที่สุด แล้วเขาเนี่ยใช้งบประมาณในการซื้อพื้นที่สื่อใช้พื้นที่สื่อบนโซเชียลมีเดียมากที่สุดกว่าทุกพรรคอยู่แล้วแล้วเขาก็เอาเรื่อง112เนี่ยไปแชร์บนโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยแพลตฟอร์มทุกอย่าง สีส้มฉาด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 เลย ทำให้เขาได้เปรียบ ทำให้เขาได้เปรียบ ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะทุกคน กกต.เนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ มีคนโง่เข้ามาถามเสลอเสลอบอกว่าไหนล่ะหลักฐานอีควาย เวลามึงเนี่ย เป็นพวกสกอยถอยสถุนแล้วเนี่ย มึงก็อย่าเป็นควายเพราะว่าถ้าเกิดมึงเป็นสกอยบวกควายไปด้วยเนี่ยมึงจะหนักหนาสาหัสงัดไม่ขึ้นเข้าใจป่ะ ควาย ไม่มีหลักฐานมั้งศาลเขาพิพากษาวันนี้เนี่ย โง่แล้วอวด ปกติแล้วเนี่ยคนโง่เนี่ยเขามักจะอวดฉลาดแต่ของมึงเนี่ยโง่แล้วเสือกขยันน่ะขยันเม้นน่ะโง่แล้วเสือกขยันเม้นคุณรู้ไหมกองทัพจีนเนี่ย สมัยจินซีฮ่องเต้เนี่ยไอคนโง่แล้วเสือกขยันเนี่ยเขาเอาไปตัดคอเป็นคนแรกเลยเขาไม่ให้ไปรบด้วย เขาไม่ให้มันไปรบนะเวลาโง่แล้วโชว์โง่โง่แล้วอวดโง่โง่แล้วเสือกขยันเนี่ยเขาให้เอาไปตัดคอ เขาไม่ให้ไปแบกลูกหาบไม่ให้ไปรบ มันจะเป็นการทำให้กองทัพชิบหาย มึงจำไว้ด้วย ทุกคน ใครก็ตามนะคะที่เข้ามาแล้วแล้วมีความรู้สึกรำคาญดร.มัลลิกา มีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมดร.มัลลิกาดราม่าเป็น toxic จริงๆ อย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดเม้นใช่ไหมคะดร.มัลลิกา อย่าหยุดดู มึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นเลยมึงอย่าเข้ามา อย่าหยุดดูเด็ดขาดอย่าหยุดดู นะคะ ถ้ารู้สึกว่าอุ้ยอีป้านี่ มาพูดดราม่าอะไรวะไม่เข้าใจอย่าหยุด อย่าหยุดตำหนิใช่ไหมคะดร.มัลลิกามึงอย่าหยุดดูมึงจงไปเสียเถิด ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ชิวๆ พอไล่คำว่าไปไปเนี่ยยังไม่ไปอีกก็ต้องไล่ให้ถูกต้องกับสปีชีส์ที่เป็นคือไล่แบบชิวชิว ชิวชิว พอไล่ชิวๆปุ๊บเอาไม่รู้ตัวอีกแสดงว่าไม่ใช่สปีชีส์ชิวๆไล่ชิวๆไม่ได้เว้ยไม่ใช่ไก่ ชิวๆไม่ได้อ่ะต้องเปลี่ยนวิธีไล่อีก ไล่ยังไงดีล่ะดร.มัลลิกา ก็เอากระดาษชำระมาโกยแล้วก็เอาที่ตักขยะมา อ้าว ไม่พูดอะไรเลยเหรอไม่ต้องพูด ทำยังไงนะเอาที่โกยขยะมาเสร็จแล้วก็เอากระดาษชำระมาด้วย แล้วทำยังไงล่ะก็ตักไง ตัก ตักทำไมคะเอาก็กองขี้หมาไงมึงกองขี้หมาอย่างมึงเนี่ยกูก็ต้องตักแล้วก็เอาไปใส่ถังขยะเอาไปใส่ปุ๋ยต้นไม้เลย กองขี้หมา ไล่ชิวๆก็ไม่ไป ไม่รู้เรื่อง ไปไปก็ไม่ไปเพราะไม่ใช่คนทีนี้เอาสงสัยเป็นกองขี้หมาว่ะ ฟังภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่องมันไม่ไปอาฉะนั้น ก็ต้องเปลี่ยนวิธีคือ เอาที่ตักขยะมาตักเอา เขี่ยใส่กองขี้หมาไงแล้วกองขี้หมาเนี่ยมันต้องรอให้แห้งนิดนึงนะมึงไปเก็บตอนที่มันเปียกๆไม่ได้นะมึงแฉะแฉะไม่ได้มันเหม็นต้องรอให้มันแห้งกองขี้หมาต้องเก็บตอนมันแห้งนะ ไม่รู้ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ <laughs> อุ้ยตักง่ายเวลากองขี้หมามันแห้งแล้วอ่ะนั่นแหละมันสะเด็ดน้ำ นั่นแหละ น้ำเปียกๆมันแห้งระเหยไปหมดแล้วก็ตักใส่แล้วก็เอาไปเททิ้ง อันน่ะเอาไปใส่ต้นไม้ เอาใส่ต้นไม้ยังไม่กล้าใส่เลยเดี๋ยวต้นไม้เฉาอีก อ่ะตลกอ่ะ นึกออกใช่ไหม มีคำสั่งให้ยุติการกระทำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์ มึงเก็ตไหม ไม่ว่ามึงจะไปพูดเรื่องการแก้112ยกเลิก112ที่ไหนมึงต้องหยุดพูด ไม่ว่ามึงจะแสดงความคิดเห็นบนสื่อโทรทัศน์พัดลมยังไงมึงต้องหยุดแสดงความคิดเห็น ไม่ว่ามึงจะไปเขียนเป็นเอกสารใดๆเป็นตำราเป็นตำรับไปโพสต์ Facebook Twitter Instagram Socialcam ทั้งหลายมึงหยุด ไม่ว่ามึงจะเป็นพิมพ์เอกสารแจกที่ไหน เมื่อไหร่ที่เห็นมึงแจกจับอีกคนแจกด้วยผิด จบนะเก็ตนะอันนี้เป็นความเข้าใจ เป็นความเข้าใจที่ง่ายๆเลย ไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อนไม่แต่นิดนึง มันง่ายเหมือนกับกรณีที่คดีพิธา ถือหุ้นจริงแต่หุ้นนั้นไม่ใช่สื่อ3 บรรทัดง่ายๆเลย ตอนที่พิธารอดเรื่องหุ้นสื่อนะ3 บรรทัดง่ายๆเลยอีนี่เขาก็เขียน3 บรรทัด พร้อมกับคำแถลงสารซึ่งเป็นองค์ประกอบนี่ทำท่าไม่เข้าใจ ทำท่าไม่เข้าใจ 3 บรรทัดคือศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พิธากับพรรคก้าวไกล หยุด การกระทำ กรณีของการเสนอร่างแก้112และใช้เป็นนโยบายหาเสียงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์ให้หยุด เขาสั่งมึงให้หยุด มึงก็ยังไม่หยุด ยืนอยู่ที่สภาแถลงกันหน้าสลอนแล้วก็พูดต่ออีควาย ก็สมควรพากันไปเข้าสังเตพวกมึงอะ ให้หยุดยังไงอะดร.มัลลิกาให้หยุดเหมือนกับกรณีที่ อีไฮเปอร์ลูปกับอีตู้ต้าตอมแต้มเคยทำหนังสือฟ้าเดียวกันที่เป็นลักษณะหมิ่นเจ้าน่ะ ให้หยุดแบบที่กันหยุดกิจการหนังสือฟ้าเดียวกันนั่นแหละ หยุดพิมพ์หยุดโฆษณา หยุดเขียน ให้หยุด อย่างที่มึงเคย ถูกสั่งให้หยุด เข้าใจยัง เข้าใจยัง ทำไมอ่ะมึงหยุดไม่ได้เหรอมึงแน่นอกหรือไง ทำไมเหรออุดในลำไส้ใหญ่หรือไงเวลามึงไม่พูดถึงอ่ะ ทำไม อยากจะลดโทษ อยากจะลดจำนวน อยากจะย้ายที่ ไปให้สำนักเขาแจ้งความเอง ก็มึงไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจอะไรดร.มัลลิกา ก็ความเป็นสถาบันน่ะ เขาต้องมีประชาชนปกป้องหน้าที่พลเมืองคือปกป้องด้วยปกป้องทั้งชาติทั้งศาสนาทั้งสถาบันหน้าที่ของพลเมืองพลเมืองก็คือมึงด้วยมึงต้องปกป้อง เพราะฉะนั้น เมื่อหน้าที่พลเมืองคือการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พลเมืองทุกคนจึงมีหน้าที่เท่ากันรวมทั้งมึงด้วย รวมทั้งกูด้วย ไม่ใช่จะเอาสำนักงาน สถาบันไปผู้เป็นผู้เดือดร้อนก็ไปแจ้งความเอาเอง มึงพูดอย่างนี้มันไม่มีความเป็นพลเมืองไทยนี่หว่า ถ้ามึงพูดอย่างนี้มึงไปอยู่นู่นเลยอุยกูมึงไปอยู่นู่นเลยไอ้ช่องแคบระหว่างภูเขา ประเทศ เนปาลกับประเทศพม่าน่ะอะไรนะโรฮิงญาน่ะมึงไปอยู่กับโรฮิงญาไป ไม่มีโรฮิงญา มึงไม่ต้องอึดอัดเลย โรฮิงญาไม่มีอะไรดร.มัลลิกา โรฮิงญาไม่มีชาติ ไม่มีศาสนาไม่มีพระมหากษัตริย์ไม่มีแผ่นดินไม่มีจะกิน ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งให้มึงกินให้มึงเกิดให้ไม่มีเสรีภาพ ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งให้มึงกินให้มึงเกิดให้ไม่มีเสรีภาพหลุดซะละ